เข้าครัวกับ ยู เอฟ เอ็ม วันนี้เชฟเอ็มจะพาทุกคนมาทำเมนูเค้กมะม่วงจากแป้งเค้ก ยู เอฟ เอ็ม ตาพัดโบก ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลย แป้งเค้ก ยู เอฟ เอ็ม ตาพัดโบกผลิตจากข้าวสาลีชนิดเบา ทำให้เนื้อเค้กมีความนุ่มฟู เหมาะสำหรับนำมาทำเค้กทุกชนิด เริ่มแรกจะนำมะม่วง นมและเนยมาตุ๋นให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วพักให้คลายร้อน ตีไข่ไก่ น้ำตาล นม และ ยู เอฟ เอ็ม เอส พี เข้าด้วยกัน จากนั้นใส่แป้งเค้ก ยู เอฟ เอ็ม ตาพัดบกและผงฟูที่ร่อนเตรียมไว้ ตีจนส่วนผสมตั้งยอด แล้วนำมาผสมกับส่วนผสมที่ตุ๋นไว้ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตักใส่พิมพ์แล้วนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สิบห้า นาที ขั้นตอนการทำครีมคัสตาร์ด ผสมไข่แดง นมส่วนที่สอง แป้งกวนไส้ตาดาว และกลิ่นวานิลาเข้าด้วยกัน จากนั้นนำนมส่วนที่หนึ่งและน้ำตาลทรายขึ้นต้มให้พอเดือด ใส่ส่วนผสมของไข่แดงลงไป คนผสมให้เข้ากัน ต่อมาตี ยู เอฟ เอ็ม ผงวิปครีมมิกกับน้ำเย็นจนตั้งยอด จากนั้นนำมาผสมกับคัสตาร์ดที่เย็นแล้ว ขั้นตอนการแต่งหน้าเค้ก ราดด้วยครีมคัสตาร์ดให้ทั่วหน้าเค้ก แล้วแต่งด้วยมะม่วงสุก เมนูเค้กมะม่วงพร้อมเสิร์ฟ อร่อยทำง่ายหวานละมุน